O I C.
Nobody does a one, two, three.
เอาละครับกลับสู่รายการ O:IC นะฮะ เมื่อเบรกที่แล้วนะครับ เบรกแรกบอกไว้แล้วเรามีแขกรับเชิญครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ที่วง LABANOON ไม่ได้มาเชียร์บอลอย่างเดียวนะครับถึงเวลามาทำมาหากินกันแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับ ซึ่งวันนี้ครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลที่
ครับ
สาม แล้วกับเพลงเชือกวิเศษ LABANOON ไปฟังกันเลยคร
เยั
บ
้
พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรมยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์ร้อนแรงกับฉันตั้งไกลฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดีฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ได้ไม่พอต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทน อยู่ ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน เธออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ
โห
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีที่วง LABANOON
สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นจบทิ้งกระชากใจแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห
คือพวกเราแบบ
ฮึบฮึบ
กำลังแบบอินอยู่ในเพลงพอจบปุ๊บใจมันแบบ
เนี่ย โอ้โหใจหยุด
ยังค้างกับเพลงอยู่เลย
ใจหยุดเต้นตามไปเลยนะฮะโอเคขอเสียงต้อนรับอีกทีแล้วกันนะฮะพี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะอ่ะสวัสดีก่อนเลย ครับผมสวัสดีครับนะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้
พี่สมเมพี่เมธีพี่อนันต์นะฮะ
ครับผมนะฮะ
ก็เรียกว่าพี่ชายพี่สี่โอไอซีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เล่นเชือกวิเศษเวอร์ชันอะคูสติกนะครับเป็นที่แรก
โอ้ครั้งแรกเลยนะฮะใช่ฮะ
ในประเทศ
จับคอร์ดไม่รู้เป็นยัง
ใน
ในโลกเลย
ไงเพราะว่าเล่นเล่นเล่นสดมันจะเป็นเล่นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้
เหรอฮะ
อ่
ยอยู่ครับ
นี่ไงขนาดท่อนจบพวกเรายังแบบเฮ้ยกะจังหวะว่า
า
จะเข้าหรือยัง
จะเข้ายังไงดีอ่ะครับแต่ซึ่งก็ดีใจนะโอ้โหพี่พี่
ครับ
LABANOON แวะเวียนมาที่ O:IC อีกครั้งนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ก็พักสักแป๊บหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการเต้าข่าวเร้าหรือกัน
โอ้จัดหนักเลยพี่
อ่ะฮะ เรามีการเต้าข่าวขึ้นมาหลายข่าวเลยทีเดียวที่พี่ๆต้องมาแก้เพราะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงพี่ต้องเป็นคนแก้นะฮะต้องเตรียมตัวให้ดีนะฮะเดี๋ยวตอนนี้
รับรอง ครับ อืม ครับผม ดูแน่นอนนะฮะกับช่วงหน้ากับเต้าข่าวแล้วหรือทาง
ครับ
O:IC
เต้าข่าวเราหรือ จริงไม่จริง จริงหรือเปล่าอ่ะ
พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรมยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิม ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
เว้ย
เอาละครับ
ฮะ
ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะได้นั่งคุยกับพี่ๆวง LABANOON
ใช่ครับผมในช่วงนี้นะครับเต้าข่าวเราหรือนั่นเองครับผมซึ่งเราก็มีกันถึงสองหัวข่าวกันเลยทีเดียว
นะครับ ใช่แล้ว ครับ
พี่พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมใช่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าพี่ๆเนี่ยเคยมาคุยกับเราในช่วงแบบแก้ข่าวแบบนี้
ฮะ โดนไปแล้วเขาเรียกว่าโดนไป
ตอน
จิ้งจกทัก
แล้ว
ตอนแรกนั้นคือ
ครั้งที่แล้วจิ้งจกทักจำได้เลย
จิ้งจกทักนะฮะ
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้ว
ตอนนั้นนี่ตอนซิงเกิลแรกเลยนะฮะที่กลับมานั่นคือสนารีใช่ใช่
ซิงเกิลแรกศึกษานารีใช่ครับ
ใช่
มาแก้รอบนึงแล้วรอบนั้นโดนเป็นหนักหน่วงเหมือนกันแต่รอบนี้นะครับบอกว่าหนักกว่าเดิมครับพี่
ฮะ ฮะ ครับผม
นะฮะ
ฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นหัวข้ออะไรผมขอเป็นหัวข่าวแรกเลยนะครับ
ครับ
หัวข่าวที่หนึ่ง ความจริงที่ไม่มีใครรู้เพลงเชือกวิเศษ แต่งมาจากเรื่องจริงของพี่เมธีร้องนำที่ตอนเด็กๆฝันอยากมีพลังวิเศษไว้เล่นกับเพื่อน อ๋อตอนเด็กพี่จินตนาการล้ำขนาดนี้นะฮะ
อันอันนี้ขำขำขำคำถามหรือขำท่าครับ
มันมีคนส่งไงมันมีคนส่งไง
เป็นไงครับจริงเปล่า
คือ ตอนเด็กๆผมว่าทุกคนชอบชอบดูหนังการ์ตูนอยู่แล้วผมว่านะแล้วก็เราจินตนาการอย่างมีพลังแบบอะไรยิ่งโงกุลผมชอบดูดรา
อ่า
เออเออ
กอนบอลเออโอ้โหแบบ
ครับครับ
พลังเต่านั่นอะไร
อ่
เอา
เงี้ย
า
หมดนี้อ่าไป
อยู่แต่จริงๆแล้วเพลงเพลงเพลงเชือกวิเศษเนี่ยเออเป็น เป็นเพลงที่แต่งให้กับคนใกล้ชิดคนหนึ่ง
อ่าแต่ให้กับ
เออ
คนใกล้ชิด
เรื่องราวของเขาคือแบบ เขาแต่งงานมาเกือบสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ครับพี่
มีลูกสามคน
ครับ
อืม
แล้วอยู่วันหนึ่ง ภรรยาเขามาขอบอกเลิกขอหย่า
ฮะสามสิบเอ็ดปีขอเลิก
อืม
และอายุห้าสิบกว่าแล้ว
อย่าเลย
ครับครับ
ห้าสิบด้วย
แล้วทีนี้คือแกก็มาไล่ผมว่าแกกราบแกก้มมืออย่าไปเลย
อืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ก่อนก่อนหน้านี้เราเข้าใจว่าความรักมันจะเกิดขึ้นกับสมัยแค่เด็กๆวัยรุ่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่า อ่า
คือไอ้ช่วงที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยมัน เลิกกันยังมีสิทธิ์หาใหม่ได้
ถูกต้องครับ
แต่คนในอายุห้าสิบกว่าแล้วอยู่มันผิดหวังในเรื่องของความรักที่แบบโหแบบ
มันปลายของชีวิตแล้ว
มันบั้นปลายของชีวิตเรารู้สึกว่าเอ๊ะพอถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะ
เออ
เทวดาที่ไหนก็ช่วยไม่ได้
เออ
ต่อให้คุณมีเชือกวิเศษยังไงจะมาผูกยังไงก็ไม่สามารถที่จะ
มัดเขาก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แล้ว
อ่า
อืม
บทเวลาที่ต้องจากกันจริงๆอ่ะ
เออ
ครับ
ไม่มีใครที่สามารถแบบยับยั้งใครได้เลย
เออ
บทถึงเวลาต้องจากกันจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้อินนะฮะอ่ะฮะ
ครับผม แล้วหลังจากที่ได้ฟังเรื่องนี้ก็กลายเพลงเชือกวิเศษ
ใช่ครับ
และพี่คนนั้นนะฮะที่เคยปรึกษาพี่ได้ฟังเพลงนี้ยังครับ
ก็ฟังแกฟังวันที่อยู่ในห้องอัดแกอยู่ตลอดเลยแกน้ำตาไหลนั่งอยู่แบบ ร้องไห้นั่งผมร้องอยู่เวลาช่วงนี้อัดอัดเพลงนี้อยู่แก
ครับ
ครับ
ก็นั่งอยู่ น้ำตาไหลอะไรเงี้ยนั่งอยู่แบบ
โอ้ย
ร้องน้ำตาไหลอะไรเงี้ย
แล้วในขณะที่แบบเราร้องเพลงอยู่ในห้องอัด
ช่วงที่ผมประชุมเสร็จแล้วก็พอเปิดเพลงนี้เสร็จแกบอกหัวหน้าขออนุญาตนะ
ฮะ
ครับ
ผมจะไม่ฟังเพลงนี้เลย
อ่า
พอฟังเพลงนี้แล้วแกน้ำตาไหลตลอดเลย
น้ำตาไหล
สามสิบเอ็ดปีอยู่ด้วยกันน่ะ
อืมอืม
แล้วอยู่วันหนึ่งแบบ
อืม เออเอะอะเลิกกันปุ๊บจะใส่สูทเดิน demo มันก็ไม่ได้นะครับ
เออ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเออห้าสิบแล้วอ่ะใช่ป่ะ
เออเออ
อ่านะเออเข้าใจเข้าใจมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบ
โอ้ยแปลว่าเนื้อ ที่มาของเพลงนี้จริงๆมัน
ที่มาของเพลงนี้ที่แบบโอ้ค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียว
เศร้านะ
ซึ่ง
เศร้าแล้วก็มันเหมือน เข้าใจความรักเลยว่าเฮ้ย
ครับ
มันอยู่ทุกวัย ความผิดหวังมันไม่ใช่อยู่แค่ช่วงที่แบบอายุยี่สิบ
อืม
สามสิบไม่ใช่
ครับ
เออ
ห้าสิบกว่าก็มีสิทธิ์ที่ผิดหวังได้
ก็มีเหมือนกันโอ้ฟังเพลงนี้ลึกซึ้งนะ
ฉะนั้นอย่าประมาทอย่าประมาท
อย่าประมาท
ครับผมมันเกิดขึ้นได้ทุกคนในเรื่องของความสูญเสียแต่ว่าถามอีกนิดนึงนะครับเพิ่มเติมนิดนึงว่าพี่ๆเคยมีประสบการณ์แบบเชือกวิเศษใช่ไหมฮะ
อย่าประมาทอย่าประมาท ครับผม ฮะ
ผมว่าพี่สมเมย์น่าจะมีโอกาสเจอเยอะที่สุด
ใช่ โอ้เรื่องราวของเขานี่น่าเศร้ามาก
นี่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย
ซ้อนเงื่อนด้วยเชือกวิเศษนี่มาเป็นหลายเงื่อนเลย
จริง ๆ แล้วนี่คือเชือกปมเลยนะฮะปมคือแก้ไม่ได้นะฮะ
อยู่
เงื่อนตายครับเงื่อนตาย
ไม่มีแก้ไม่มีแก้
ตอนนี้ตอนนี้พี่ก้าวบอกกับกล้องไหมครับว่าตอนนี้พี่มีกี่เส้นที่ลำคันกันมั่วอยู่
สองมือไม่พอ
ไม่บอก
ยังไงยังไงเชือกวิเศษมีเคยมีประสบการณ์ไหมฮะ
ยังไงครับ
โอ้พี่หน้าแดงอย่าเพิ่งดิใจเย็นดิผมแค่จั่วมั่ว
ไม่ครับก็ ผมผมว่ามันเรื่องพวกนี้มันต้องมีทุกคนอยู่แล้วครับ
ๆอ่า
ครับ
แต่ขึ้นอยู่ว่าณเวลาไหนที่เกิด
ณเวลานั้น
อ่
ตอน
อ่าโอ้ตอบดีตอบดีตอบดี
าอ่า
อ่า
อ่ายังไปได้
โชคดีนะทันทัน
แต่พี่นั่นแต่พี่นั่นแต่พี่นั่งยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยผมว่าเยอะ
ยังไงครับ
ผมไม่ผูกครับผมผมผมแก้อย่างเดียว
แก้เชื่อหรือแก้อะไรพี่
แก้เชือกครับแก้แก้ให้มันคลี่คลาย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 
แก้แก้เชื่อนะ โอ้ยมันตายเดี๋ยวแก้เชื่อเออเออนะอ่ะมีเวทีครับมีเวที
แก้อย่างเดียว เออเออ ของผมนี่ก็ ก็มีบ้าง
ฮะ
วันที่วันที่เราไม่เข้าใจกันก็ต้องแยกทางกันก็ก็ต้อง
ครับ
ก็คือปล่อยไปเลยนะมันถึงเวลาฮะ
ก็ต้องปล่อยคือ ไม่ไม่รู้จะล้างไว้อะไรเหมือนที่บอกในในในเนื้อเพลงจะมีท่อนหนึ่งแบบ
อืม
ยื้อเท่าไหร่ล้างเท่าไหร่ก็กลายเป็นเราเห็นแก่ตัว
อืม
บางครั้งก็ต้องแบบ
ให้เขาไปเจอทางที่ดี
อืม
เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเนาะ
เนอะ
ผมว่าถ้าเกิดใครที่กำลังแบบมีความรักและกำลังถึงจุดในช่วงต้องแตกหักกันนะฮะแล้วเป็นฝั่งที่ไม่ได้อยากจะไปแต่
ใช่โอ้
โอ้
เขาจะไปจากเราเนี่ยโอ้
โหใช่
โอ
โหเพลงนี้โดน้มาก
โอ้โห
อ่ะฮะ
นะครับอ่ะแล้วหลังจากปล่อยออกไปแล้วนะครับสิบกว่าวันเองนะ
อือฮึ
ครับ
ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยยี่สิบกว่าล้านวิวแล้วฮะ
ยี่สิบกว่าล้านแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่
โอ้โหตกใจฮะ
ครับ
แค่ล้านวิวเมื่อก่อนนี้ก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนอะไรเงี้ย
เราดีใจแล้วฮะ
เออเออ
อยู่กว่าจะได้ถึงล้านวิวอะไรเงี้ย
โอ้โหล้านวิวนี่เดือน
ครับ
เออเดือน
หนึ่งอันนี้ สิบวัน
สิบวันในสิบกว่ายี่สิบกว่าละยี่สิบกว่า
ยี่สิบล้าน
ครับ
ล้านเนี่ยเราเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ครับ
จริงๆตั้งแต่ที่พวกเรา LABANOON มาอยู่จินนี่มาอยู่เริ่มตั้งแต่เพลงศึกษานารี
ครับ
ครับ
พลังงานจนรวมถึงเพลงนี้
ครับ
ยอดวิวก็ขึ้นมากับเกือบ
ไต่ขึ้นเรื่อยๆเลยเรียกว่าขึ้นอย่างนี้เลย
ไต่ยี่สิบกว่าสิยิ่งพลังงานจนก็สี่สิบกว่าล้านวิวแล้ว
ครับ
ศึกษานารีก็ยี่สิบกว่าคือทุกทุกอย่างเป็นยี่สิบกว่าหมดอะไรก็
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วย
ฮะ
ยิ่งศึกษานารีเนี่ยอาทิตย์แรกก็ล้านกว่าวิวแล้วอะไรเงี้ยอยู่
อืมอืม
เออโหนะ
ก็มันทำให้แบบแบบแบบขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมพวกเรา LABANOON ครับ
ครับก็ทีนี้คือการกลับมาแบบจริงๆแล้วแหละของตัวจริงของผมนะฮะ
เพลงดี ใช่ครับ นะฮะ
มา มาถึงพาดหัวข่าวที่สองดีกว่า
จับไปแล้วครับคุณน้าครับ
พาดหัวข่าวนี้ฟังแล้วแบบอิจฉาเลยอะ
นะฮะ
ว่าต้องแบบต้องมีเงินถุงเงินถังแน่นอนอ่า
นะฮะ โอ้ไปถึงไม่ทันได้ไงครับ
พาดหัวข่าวที่สองนะครับ
อ่ะฮะ
LABANOON โวทุ่มเงินกว่าสิบล้านครับจ้างให้กับคุณตังสารัตน์นักบอลทีมชาติมาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี
รู้รู้จริงนะรู้จริงนะข่าวนี้รู้จริง
รู้รู้จริงสิบล้านเลยฮะ
มากกว่านั้นเนี่ย ลงทุนเกือบยี่สิบล้าน เอ็ม วี ตัวนี้ฮะ
เกือบยี่สิบล้าน
เพราะมี teaser ตั้งเกือบแปดนาทีฮะ
โอ้โห
เราลงทุนจริงๆใช่เกือบ
โอ้โหทุ่มทุนขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
ครับ เฮ้ยแต่คือพูดไป
นี่ เกือบเบิกคืนด้วยเพราะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ยิงนะถ้าเมื่อกี้ไม่ยิงนะ คุณตังครับเบิกคืน
ตังตัง
เบิกคืน
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
ตังบอกมันไม่ถึงกันไม่ไม่เห็นได้เลย
เมื่อกี้เตะไปไม่เป็นห่วงหรอกเรื่องทีมแพ้เป็นห่วงโอ้ยLABANOONเอาเงินคืนแน่เลยยิงดีกว่า อะ
เมื่อกี้เพิ่งเล่นบอลอยู่ด้วยนะครับจริงป่ะครับพี่ทุ่มตัง
ใช่ใช่
อ๋อไม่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 ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
มหาศาล ครับ
โยนๆไปเพื่อนๆกันมาเล่นหน่อย
อยู่ไม่ถึงขนาดนั้นคือช่วงที่ เพลงเป็นเชือกวิเศษแล้ว
ครับ
ช่วงที่ประชุมทีม เอ็ม วี อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยบอกผู้กำกับว่า ไหนๆก็เพลงเป็นมีเชือก
ครับ
เอ็ม วี ก็อยากจะให้สื่อสารถึงเชือกด้วย
เชือก อืม
แล้วก็บังเอิญก็เลยแบบ ที่ผูกเชือกตอนนี้คือมีนักฟุตบอลที่เวลาจะเตะบอลแล้วมันก็ต้องผูก
อืม
เขาก็ต้องแบบเออมัดรองเท้า
ต้องผูกเชือก
เออเออเออ
ให้แน่นนะไม่
รองเท้าซึ่ง
เออเออเออ
งั้นเตะบอลเป๋อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง ซึ่งมีความสำคัญอะไร
ครับครับ
ก็เลยเอานักฟุตบอลมาเล่น เอ็ม วี ดีกว่า
อ่า
แล้วก็มี พี่ที่จินนี่คนหนึ่งงั้น
ครับ
เอาน้องคนนี้เลย
อ่า
น้องตังสารัตอยู่เย็นมาเล่น
อ๋อ
เอ็มวีแล้วก็บังเอิญบวกเขาเป็นแฟนคลับ
อ่าน้องตัง
LABANOON ด้วย
อ่
เป็นคนเป็น
โอ้
า
เป็นเป็นคนสงขลาอะไรเงี้ย
อ่
ครับ
ก็เลยพอทางค่ายไปติดต่อก็แกก็รับปาก
า รับปากมาเลย
เออ
มาเล่น
มันคลิกกันง่ายเลย
มามาเล่น
แล้วเป็นไงแล้วแล้วพอเขามาเล่นปุ๊บถ่ายทอดอารมณ์
โอ้โหน้องน้องเขาตั้งใจมากต้องไปเรียนเรียน
ฮะครับ
acting
และ acting เลยเข้าคอร์สกันเลยทีเดียว
acting เลยใช่ครับต้องแบบ ครับอยู่แบบบางแบบบางในเราจะเห็นแบบ นักฟุตบอล
น้ำตา
เออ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 
ร้องไห้
เออ
นักฟุตบอลร้องไห้คิดดูว่าแกไม่เคยเล่นที่ไหน
นักฟุตบอล
เอ็ม วี ที่ไหนมาก่อน
นักฟุตบอลโดนเตะโดนสไลด์คว่ำเมื่อกี้นี่ยังไม่เห็นร้องกัน
อยู่ ไม่เห็นร้องใจ
ไม่มีร้องใจ
ไม่เห็นร้องใจ
นี่เล่น เอ็ม วี
เนี่ยไม่ร้อง
ผู้หญิงเดินผ่านนิดเดียวน้ำตาไหลโอ้โห
ทำไม
โอ้โห
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบทางบันเทิงชิ้นแรกของเขาด้วย
ใช่ไหมครับใช่
อืม
นะฮะก็ถือว่าเปิดตัวกับวง LABANOON เลย
ครับ
นะ
นะฮะแล้วตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างครับผมอยากรู้ว่า feel แบบที่เห็นนักฟุตบอลเนี่ยมาเล่นแบบเอ็มวี
คือเขา
พี่ได้อยู่ด้วยไหมครับวันนั้น
อยู่อยู่
เพราะเขาเขาเขาดังนะคนนี้เขาดังนะเขาเล่นนะในบรรยากาศแบบนี้
เขาเขาถ่ายสองวัน
ครับ
ครับ
แต่ผมแค่แค่วันเดียวไปซิงค์นิดนึงเลยแต่ช่วงที่เขาถ่ายเราก็แอบแอบดู
อืมอืมอืม ครับ
ก็น้องเขาตั้งใจมากตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทยิ่งโดยเฉพาะนางเอกก็แสดงดีมาก
ฮะ เออน้องออนน้องออน
น้องออน
เล่นดีเหมือนกันโห
น้องออนครับอยู่
นะครับ
เป็นคู่ที่ดีมากเลยแมทช์กัน
อยู่
อืม
ดีมากถามถึงเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อหาเรื่องเรื่องราวของ เอ็ม วี หน่อยดีกว่า
ครับ
พระเอกอย่างคุณตังกับคุณออนเนี่ยเขามาเขาไปมีเรื่องราวอะไรกัน
คือช่วงที่ผู้กำกับรู้ว่าได้ตังมาเป็นพระเอก
ใช่
ครับ
เอ็มวี แล้ว
ครับ
แกก็ไปหาข้อมูล
ครับ
ว่าเรื่องแล้วเรื่องเรื่องราวใน เอ็ม วี เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องราวของเขาเลย
อ๋อเป็นของตัง
อุ้ย
กว่าจะได้กว่าจะได้ติดทีมชาติเนี่ยเขา
เหรอฮะ
ฮะ
เป็นตัวสำรองมาเกือบ เจ็ดแปด เดือน
โอ้โ
คือไม่ได้ง่ายๆเดี๋ยวไปยืมสโมสรนู้ยืมไปเตะนู้บ้างเงินเดือนไม่ได้เยอะนะฮะเมื่อก่อนอ่ะ
ครับครับ
คือแล้วมันเหมือนว่าเอ้สี่ห้าปีที่แล้วก่อนที่ฟุตบอลจะมีลีกที่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย
ยังไม่มีลีกอาชีพนะ
ครับครับ
อ่
ตอนนั้นนะ
ความรักผู้หญิงคนหนึ่งจะฝากความรักไว้
า
ให้กับนักฟุตบอล
ให้กับนักฟุตบอลได้จริงเหรอ
จะ
อืมนักฟุตบอล
จะเลี้ยงดูเขาได้
เขาสามารถ
ที่ยังไม่มี
ไหม
เลี้ยงดู
ยังไม่ได้มีตำแหน่งยังไม่ได้มีชื่อเออ
ยังไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ตอนนี้โอเคแหละทุกคนอยากจะฝากชีวิตนักฟุตบอลอะไรเงี้ย
<laughs> ทุก
ใช่ใช่
แต่ก็ซื้อ
คนที่ให้โอเคเอาไปเลย
เอาไปเลย
ตอนนี้เรียกว่ายิ่งกว่าขึ้นอีกนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
เออ
แต่ก่อนสี่ห้าปีที่แล้วก่อนที่ติดทีมชาติอะไรเงี้ยอยู่
เออแต่ก่อนนั้น
ครับ
เฮ้ยมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความมั่นคงในทางในชีวิตจะฝากให้
ในชีวิต
ครับพี่
กับคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ซ้อมบอลทั้งวันด้วยอะไรไม่มีเวลาให้เขาเลยอะไร
เอออะไร อะไรอย่างเงี้ยอยู่
ความไม่ที่ไม่มีเวลาต่อกันชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
อยู่ ก็เลยพอถึงเวลาต้องเลือกระหว่างความฝันกับ
ครับ
ความรักของเขาเป็นยังไง
อืม
มันก็เป็นเรื่องเกือบ โหเขาก็ดิ้นรนสู้ชีวิตเหมือนกันเดี๋ยว
นะฮะ
ซ้อมแล้วไม่ได้ลงแข่งเป็นตัวจริงอีก
ครับ
ใช้เวลาเกือบ เจ็ดแปด เดือนมาแต่แต่ตังเขาก็สู้จนถึงได้ติดทีมชาติ
อืม
โอ้ฮะ
ครับ
เอ็ม วี นี่โหข้นนะทั้งเนื้อหาเพลงก็ข้นแล้ว
ใช่
เนื้อ เอ็ม วี นี่ก็ข้นเหมือนกัน
มันมีแบบแฝงด้วยความจริงอยู่ในเพลงนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ความจริงใช่ใช่ทำไมถึงเวลาเวลาแกแสดงถึงแบบ inner แกเข้าใจความรู้สึกว่าณตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยู่
ครับ
อืม
ครับพี่
อยู่
และที่พิเศษกว่านั้นก็คือปกติแล้วถ้าเกิดเราจะเห็นเพลงตัวหนึ่งปล่อยออกมาเนี่ยจะมี teaser นะฮะเป็นตัวอย่างออกมา
ครับ ใช่สั้น
ทั่วไปบางคนเนี่ยถึงนี่สิบห้าวิก็มีสามสิบวิก็มีแต่เพลงเชือกวิเศษนี้ปล่อย
ๆใช่ใช่ ครับ
teaser แปดนาทีพี่
ใช่ผมก็งงกัน teaser อะไรแปดนาทีอะไรเงี้ย
ผมงงไอ้นี่ผมดูหนังเหรอ
ซึ่งมัน เออ
ดูหนังสั้นเหรอ
เป็นเป็นความตั้งใจครับเป็นความ
ซึ่งต้องบอกว่า
อยู่
ตั้งใจ
เป็น teaser ที่ยาวกว่าเพลงด้วยซ้ำ
คือคือคือ คือคืออย่าอย่าเรียกว่า teaser เลยอะไรกันเรียกว่าเป็นหนังสั้นเลย
ครับ
หนังสั้นดี
เรา
เออ
กว่า
นั่งคิดว่าอยากเป็นอยากมีหนังหนังสั้นให้ของเพลงเชือกวิเศษก่อนที่จะ เอ็ม วี
ครับ
ก่อนที่จะเพลงอะไรที่จะ
ครับ
คือ
มาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องราวของ เรื่องราวของน้องเขาน่าสนใจมาก
อืม
เราก็เลยแบบเอาเรื่องเรื่องนี้ให้มันดูคนจะได้อิน
ก่อนจะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนของเขาจริง
ครับ
ก่อนจะมาลิงก์เข้าเพลงเต็ม
ๆอยู่
อ่า
อืมคือถ้าเกิดอยากจะดูเพลงนี้ให้แบบอินจริงๆ
อินจริงๆว่าเป็นเรื่องราว
ไปดู teaser แปดนาทีนี้ให้จบ
ใช่ใช่จบ
แล้วก็มาฟังเพลงนี้ต่อ
มาฟังเพลง
ใช่
จะรู้ว่าเรื่องเรื่องเขาเดินทางมาอย่างนี้แล้วก็มาเจอจุดหักเหแบบนี้
นี้ต่อใช่ มาเดินทางไปอย่างนี้ ใช่อยู่
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับอยู่นั่นแหละเป็นเรื่องราวเป็นอย่าง
หมอคือแบบเหมือนอินเข้าไปเป็นไกด์ความรู้สึกนั่นเองอ่
ใช่
ครับผมแต่ว่ายังมีคำถามอีกนะเจมส์
าฮะ ครับผม
หลายคนสงสัยมากเลยว่าไอตอนสุดท้ายอ่ะ
ฮะ
นั่นแหละจะมีภาคต่อใช่ไหม
ไอตอนสุดท้ายเนี่ยมันยังแบบยังติดติดอยู่ว่าเออ
อ่านั่นน่ะสิหนัง หนังฝรั่งมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะนี่นะมัน
นี่หนังฝรั่งฮอลลีวูดฮอลลีวูด
เราลงทุนด้วย
ธรรมดาที่ไหน
ครับผมก็ต้องรอดูฮะ
คือเปิดเปิดหัวไว้ว่าคิดดูว่า
มันก็ต้องรอดูมันก็ต้องรอดูสิฮะ
เอ้ยไม่พูดอย่างนี้ว่ามันต้องมีอะไรต่อใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็อุบไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อ้า เอาแล้ว
อันนี้เราจะไม่ถามมากมายบอกมาเคลียร์แล้วรอ รออย่างเดียวรอเดียวนะครับโอ้โหวันนี้นะครับรู้สึกอิ่มมากๆเลยครับกับเพลงเชือกวิเศษแล้วก็รวมถึงพี่
ครับ
LABANOON มาเล่าเรื่องราวทั้งเบื้องหลังใน เอ็ม วี ทั้งเนื้อหาเพลงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลย
ใช่
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับผมขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
แต่ก่อนจะจากกันไป
ครับ
ให้พี่ๆแต่ละคนฝากผลงานกันหน่อยครับรวมถึงช่องทางการติดตามและทุกอย่างเลยครับ
ครับผมก็
ฝากไหมครับ
ถ้าใครเล่น Facebook นะครับก็
ครับ
ครับ
สามารถ search ไป LABANOON ได้เลยครับผมแล้วก็
ครับ
Instagram ก็ LABANOON แบนด์ครับผมก็เ
ครับผม
อืม
ข้าไปดูตารางข่าวสารการทัวร์คอนเสิร์ตของพวกเรา
ครับพี่
แล้วก็เวลาไปทำกิจกรรมต่างๆครับผม
อ่า ครับผมคือจะอยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
ใช่ครับผม
อืม
นะฮะ
ครับส่วนเรื่องดาวน์โหลดนะครับก็ดาวน์โหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแล้วกดโทรออกนะครับ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่เพลงซิงเกิลแรกนะครับต้องโทรออกด้วยนะ
กดโทร
ไม่
ย้ำนะต้องโทรออก
ไม่โทรออกมันไม่มา
ไม่ใช่ครับ
พี่ เสียงมันไม่มาแล้วอย่างนั้น
ครับย้ำก็คืออ่ามีตั้งแต่เพลงศึกษานารีแ
ครับผม
ครับ
ล้วก็ซิงเกิลที่สองพลังงานจนและซิงเกิลล่าสุดก็คือเชือกวิเศษครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมครบแน่นอนนะฮะ
อ่า ถูกกฎหมายด้วยฮะ
ก็ส่วนผมก็ ก็คงขอบคุณนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทางรายการ O:IC ด้วยนะครับ
ครับ
แฟนแฟน O:IC ด้วยขอบคุณทุกคน
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมพวกเรา LABANOON เริ่มตั้งแต่การกลับมาแต่ซิงเกิลแรก
ครับพี่
ครับ
ศึกษานารี
ครับ
พลังงานจนแล้วก็รวมถึงเชือกวิเศษ นะครับฝากฝากวงน้องใหม่จากจินนี่และคอร์ดพวกเราด้วยนะฮะ
ครับ โอ
สวัสดี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แอบกระซิบนิดนึงว่าคอนเสิร์ตใหญ่อะไรจะมาไหมฮะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องรอแหมมันก็ต้องอุบไว้ก่อนอะไรเงี้ย
โอ้โหวงนี้ตลอดเลย โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆ LABANOON ด้วยนะครับขอบคุณครั
รอเดียว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับนะครับ
บ ครับ
Nobody does a one, two, three.